โดย สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีกันเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบแม่ใหญ่จันดาบ้านนาอีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันมื้อนี้กะช่วงค่ำยามแลงเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮา 3 โมงแลงนี่แหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมเด้อ พ่อแม่พี่น้องเฮา มื้อนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะ ผู้เข้ามาติดตามรับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาถ่ายคลิปต่อไปในเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่ต้นจนจบให้ความโฆษณาเด้อ พ่อแม่พี่น้อง โดย บัดนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะสิพาเอฟซีเฮาไปดับดู ว่าสิไปถ่ายทำอัปเดตสวนหมากแตงหลานก่อนเนาะ มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิปิดหมากแตง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปติดตามรับชมกันเลยเด้อ หลายๆคนพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาเอฟซีเฮาไปดับดู แวะเวียนไปคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นาหลานสาว สาวทองคาย สาววันนาเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปถ่ายเบิ่งว่าเพิ่นว่ามาได้เด้อ อันแม่เฒ่าเอ้ย เพิ่นว่า หรือว่าสิได้หลายหรือน้อย พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นปิดครั้งแรกเลยหมากแตงเพิ่น หมากแตงขี้หนูเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมากแตงกัวน้อยเฮานี่แหละเนาะ เพิ่นบ่ได้ปลูกหมากแตงใหญ่ดอก หลานก็ได้ เพิ่นว่าไปถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเฮาไปดับดูนำกันหลายๆคนเนาะ ทุกคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าปิดปกติแต่เก่าก็สิได้อยู่เพิ่นว่า ก็บอกบ่ถืกเพิ่นนะ เป็นครั้งแรกเลยเนาะ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าไปเบิ่งไปชมกันเลยทุกคนเนาะ ไป ชักช้าเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปติดตามรับชมกันเลย พ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะ ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปติดตามรับชมเลย พร้อมๆไปเลย ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง กำลังสิย่างเดินตามทางไปเนาะ กันว่ากล้องก็อยากตีงได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ มือจับเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังบ่โด่งบ่ดัง ยังบ่มีไม้กันสั่นเนาะ หาเงินหาคำได้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิซื้อเอา นี่ก็อยากตีงแน่เนาะ เฮานี่เวลาเฮาย่างนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็สิตีงเนาะ กล้องก็ได้ อันนี้ก็ได้ไปติดตามรับชมกันเลยหลายๆท่านเนาะ ไปเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ยังสิย่างออกไปแต่ดอน อันนี้ก็ดอนก็ฮกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามมันเนาะ โอ้ย กลับคืนหลังให้พ่อแม่พี่น้องเฮาย้อนหลังไปเบิ่งไปชม แต่ย่างมาพ่อแม่พี่น้องไกลเติบเนาะ แล้วก็กำลังสิออกไปทุ่งนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ไปเบิ่งลานก่อน ปิดแล้วบ่ได้ใด เป็นครั้งแรกเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ แตงเพิ่นปลูกอันแม่ใหญ่จันดาบ้านนา มาถ่ายทำกลางอันแต่ครั้งก่อนพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด ไปเบิ่งไปชมเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันปิดแล้วบ่เนาะ ได้หลายอยู่บ่เนาะ บัดนี้ ปกติแต่เก่าเพิ่นปลูกเพิ่นเก็บทีละครั้งแรกนี่สิได้อยู่ดอกเทื่อสองสามสอบพ่อแม่พี่น้อง หมากแตงเพิ่นก็ดกดกได้ พอสมควรอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปถ่ายทำอัปเดตแต่กี้เนาะ แต่ครั้งก่อน มื้อก่อนมาพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิไปเบิ่งก่อน ได้อยู่บ่เนาะ จักสอบเด้ ไป เอฟซี เฮาไปดับดูเบิ่งเนาะ แต่ว่าอยากซื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากซื้อ ไปอยากซื้ออยากซอยเนาะ ถ้าหลายๆคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีเวียกมีงานเนาะ อยากตำอยากกินกับลาบกับก้อย ทักทายมาได้เด้อ ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากกินหมากแตงเนาะ จักหน่อยก็เริ่มหมากโมสิเป็นแล้วนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่หมากโมก็ปกปะขุมมาแล้วเนาะ บัดนี้ก็สิขอพ่อแม่พี่น้องเฮาจะสต็อปกล้องไว้ก่อนเนาะ บัดนี้ก็มาฮอดป่าหมากตอกหมากแตงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แวะเวียนมาคือเก่าคือเดิม แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็มาฮอดจอดถึงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีหลานน้อยผู้หนึ่งนะ สบายดีเด้อลูกหละ สบายดี สะดุ สบายดีแม่เฒ่าเด้อ เพิ่นบ่เคยสบายดีได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลานก็ได้ มาทางนี้ มาทางนี้ลูก มาทางนี้ อ้าว อย่าเหยียบเครือมันเด้อ อันนี้ก็ผู้เจ้าเพิ่น สบายดี
โอ้ย สบายดี
เออ เฮ็ดช่างปิดหมากแตงขายบ่
โอ้ย เก็บหมากแตงขาย
โอ้ย ดกอยู่บ่เนาะ
ดกอยู่
นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่แหละ ปิดได้น้อยหนึง
เออ เริ่มเก็บ
นี่เป็นครั้งแรกเลยเนาะ
หากะปิด
ปิดทีแรก ครั้งแรกมานี่
ครั้งแรก
นี่ก็รกอยู่ได้หมากแตงเพิ่นก็ แต่ว่ามันบังใบมันบ่เห็น ใบมันรก มันเสียน้ำเสียในอยู่
เออ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
เด้อ แม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นดูดน้ำใส่ก่อนเก็บยาก
โอ้
นี่ก็มาปิดหมากแตงช่อยหลาน พี่น้องเอ้ยนะ หมากมันช่องเห็น หกเครือมัน ใบมันเนาะ ใบรก
ใบมันรกแน่ก็ปลูกที่แน่ ปลูกที่ เอาไปใช้ได้หลานกันนะ
อันนี้ก็สิได้จักสอบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้ามาลุ้นนำกันเด้อ กำลังเริ่มใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครั้งแรกเลย
ปิดครั้งแรกแล้วมื้อนี้
โอ้ย
สิได้จักสอบแหละ
ปิดหมากแตงซอยเพิ่นก่อน บ่ทันได้ถ่ายทำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ หมากไหนมันใหญ่กะ ท่านได้ถ่ายทำให้พี่น้อง ก็ปิดไปแล้วสองข้าง ข้างที่สามตัวนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเฮามาติดตามรับชมนำกันทุกคนเนาะ นี่พี่น้องเอ้ย
หลานน้อยก็ปิดปากน้อย
ถึงเลยพี่น้องเอ้ย หลานน้อยก็ปิดหมากแตงบ่ลูก จะปิดหมากแตงบ่
โอ้ย หลานน้อยมาปิดซอย แม่เฒ่ามาปิดซอย มื้อนี้ก็ได้
โดย
เก็บหมากแตงซอย
ถ่ายคลิปถ่ายได้มา หมากแตงหลานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาถ่ายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเฮาชมเนาะ ว่าได้อยู่บ่ ถ้าลุ้นกันเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันบ่ได้ค่อยจะเห็นเนาะ ย่าน แต่ว่าบ่ดกทางเทิงได้พ่อแม่พี่น้อง ดกทางลุ่ม แตงเพิ่น ดกทางลุ่ม บ่ได้ดกทางเทิงเด้อ มื้อนี้เริ่มปิดครั้งแรกเลย ถ้าไปลุ้นอยู่นำกองมันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าได้หลายอยู่บ่ หรือบ่หลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าไปติดตามรับชมกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิได้จักสอบแหละ วันนี้เพิ่นปิดเมือขายตลาดวันคานมื้ออื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น้ำป้าสิเก็บนะ ตัวเท้าน้ำป้าลงมาข้าวตัว
นี่ค่ะ เก็บหมากตอกหมากแตงก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โค้งก็จะตีงเลยเนาะ อวยพุ่นอวยพี้ พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เอาไม้กันสั่นมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ ยังบ่มีเนาะ ยังบ่มีขาค้ำกล้อง ไม้กันสั่นก็บ่ได้เอามานำ บ่มี ยังบ่ได้ซื้อ มาปิดจับเอาสิแหละแม่พี่น้องเอ้ย ก็จะปีนเลยเด้อ จักเล็กจักน้อย ปีนพุ่นปีนพี้ เก็บหมากตอกหมากแตงก่อน ก็งามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยนะ หาตีเอา ตีเอา มันรกอยู่เนาะ ลุ่มพี้ ปิดหมากแตงเมือขายตลาดนัดมื้ออื่นนะพ่อแม่พี่น้องเด้อ ถ้าอยากทักทายมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นขายบ่แพงดอก ถุงละ 10 ละ 20 นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อิงตามเพิ่นเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายหั้นแหละ สั่งกะแพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปุ๋ยกะแพง หยังกะแพงเนาะ กะเฮ็ดสมมาพาควรอยู่ หมากแตงน้อยเฮานี่กะแซ่บเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่อนๆ ยังเหียกระตูน ปุ๋ยบ่ ใส่ปุ๋ยเหียแท้วะ <laughs> กระตูนอยู่ <laughs> ก็ได้ปิดก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังสิได้หลายเติบ มากองอยู่ข้างนอกนี่พี่น้อง บ่ทันได้ไปถ่ายทำอัปเดตให้เบิ่งเนาะ หลายๆ คนเข้ามาติดตามรับชมเด้อ บักแตงนาหลานพ่อแม่พี่น้องดกดก แต่บ่ค่อยเห็นปานใด ก็สิออกไปลุ้นกันอยู่ในกองพุ้นแหละ สิฮู้จักกัน ว่าลกส่ำใดได้หลายส่ำใด สิได้จักสอบเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปกติเนี่ยบักแตงมันก็ดกอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ละเทื่อเนาะ ปลูกแต่ละปี พอได้ใช้ได้จ่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันบ่ปลูกกะคือสิบ่ได้เนาะ คันว่าเฮาอยู่กะเพิ่นได้กินหยัง มีหยัง มีหยังเกิดขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาก็ยาเนาะ แมงอันนี้นะ
ไป สิได้พอได้ นัว
บ้านนอกคอกนาเฮาก็จังซี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลูกหมากแตงหมากเต้า พอได้แก้ไข
ผู้ในห้องเพิ่นมาเก็บหมากแตงนำไป อินดี้ไปเก็บหมากแตง
ไป ไป เก็บหมากแตงแม่ลูก ฮ้องป้าลุงมาเก็บหมากแตงซอยลูกล่ะ
เก็บหมากแตงนำน้องอินดี้เด้อจ้ะ
มาเก็บหมากแตงเด้อป้าลุงเอ้ยจ้ะ ว่าแม่ลูกล่ะ หลานน้อยก็บ่เว้าเลยพ่อแม่พี่น้อง
เก็บหมากแตงนำน้องอินดี้เด้อพ่อแม่ป้าลุงเอ้ยจ้ะ
เพิ่นบ่เว้า บ่เป็นอย่างอื่นนะเว้าอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่นำแม่เฒ่านี่บ่เว้าเนาะ เพิ่นบ่ถนัด หมากปิดหมากตอกหมากแตงซอยได้ มันเหือแตกเหือแตนอยู่ หลานน้อยก็ได้เนาะลูก สบายดีป้าลุงลูกละ สบายดี สามาปิดหมากแตงซอยเด้อ จ้ะ เว้าลูกละ แม่แล้วหลานน้อย
มาเก็บหมากแตงซอยน้องอินดี้เด้อจ้ะ
แม่แล้ว เว้าลูก แม่แล้วนะ กลับไปหาป้าได้พ่อแม่พี่น้อง
หลานน้อยก็เว้า
หลานน้อยก็แล้วแล้ว มาเว้านำแม่เฒ่าก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาลูก เอาเก็บมาใส่กระถางแม่เฒ่าพี่
เก็บใส่นำแม่เฒ่าพุ้นลูกไป
มาไว้ มาไว้
เก็บใส่นำแม่ตู้
มาไว้ มาไว้ มาเก็บเบิ่งดูหาเตอะ แตงดกแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ปิดน่ะได้ไปทางตื่นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่อยู่นอกผู้ ยังบ่ทันได้ไปลุ้นกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าลุ้นกันเด้อเนาะ ได้จักหน่อยหลายหรือบ่เนาะ หกก็อยากหกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หกเนาะ หาตีเอาหมากมัน ตีเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตามเงาตามงา ตกน้ำคลองบ่ได้ แมงเนาะ ตัวนี้ก็ได้ นี่พี่น้องเอ้ย ดกพอสมควรอยู่ สมหมากสมเครือเพิ่นอยู่ เครือก็บ่ได้งามปานใด แต่หมากมันดกได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ หมากเพิ่นน่ะดก ใส่ลูกละ เก็บไปใส่ลูก เอาแม่เฒ่าไปใส่ลูกละ นี่มาใส่กระถางนำนี่
เก็บใส่กระถางลูก
เอาเก็บใส่ เก็บใส่ เออ เก็บใส่ลูก ของแม่เฒ่าปิดเนี่ย ปิดให้มันเต็มแล้ว อยู่ไปทีเดียวเลย อ่ะ เอาลูกอ่ะ เออ ไปใส่
เนาะ ฮ้อนได้มื้อนี้
ฮ้อนดีดอก เขียดน้อยออกแล้วบ่แดง
เอาลูก
มันฮ้อนสินะ
ตกน้ำมาดุดุงอยู่
<laughs> เดี๋ยว อยากดูดใส่ก่อนเนาะ
เดี๋ยวเป็นเกลียวกันละ ดูดเลย
จ๊ะเอ๋ <laughs> หลานก็ว่า โอ้ย กล้องจะไป ไปจังไม่แล้ว หลานน้อยก็ได้
แล้วหลานน้อยก็เว้าบ่เป็น
บ่เคยเว้านำโทรศัพท์ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลานก็ได้ โอ้ย กล้องจะไปทางไม่ ไม่ได้ ให้เต็มเลยบ่
แม่โตก็อยู่เทิงพุ้นแหละ
แม่ก็บ่ลงมาเลย แม่นากะ โอ้ ปิดหมากแตงบ่จักว่าแต่ลาวอันนั้น จักบ่ได้นับ นี่ โอ้ย กระบะลาปิดหมากแตงพายพกอยู่ <laughs> ก้มงุบก้มงุบอยู่ ออกมา เอามาฟังพี่ นี่ ปิดใส่มันเต็มพี่ อย่าไปยังอันนั้นพี่ ยังตัวนี้ กูสิ บ่ วางนี่ มึงเอาเลย วางนี่ นี่นะ ยังอยู่
มันอยู่พื้นเนาะ
เออ มันอยู่พื้นที่เห็นมันอยู่
มาทางนี้นะ คันมันอันหันนี่ก็บังคือกันนี่นะ
บังเบิด
เอาละ
พี่ พี่น่ะ คือตัวเด่นอยู่ หลานก็ได้ ว่าแต่ลาวบ่ปิดติ ลาวก็พาปิดหมากแตงลาวคือกัน เฮ็ดกัวเจ้าเนาะ ดิ แตงกา โอ้ เม็บน้ำอยู่พุ้น ลุ่มพุ้น
เออ ใส่ตุน้ำไม่เต่าเนี่ย
ใส่คุพี่ลูก มาแล้ว มาใส่คุน้ำเต่า เออ พี่ พี่ลูก ทางนี้ ทางนี้ เออ แม่นาตัวก็ปิดคือกัน พี่มาใส่มันเต็มซะลูก ทางเฒ่านี่ เออ เออ ใส่ เออ
ไป ไป เต็ม
ป้าเต็มเลย ไปบาดนี้ ไป จับกล้องมันกันเด้อ พ่อแม่พี่น้อง อันนี้พ่อแม่พี่น้อง เอ้ย มาลุ้นนำกันเลย แต่ยังบ่ได้เบิด พ่อแม่พี่น้อง เก็บได้แค่สี่ข้างอะ ยังบ่สุดเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮอดห้าข้างซ้ำเนาะ โอ้ย ถังกับคุบ่ได้นับเลย พ่อแม่พี่น้อง นับแต่ข้างเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันกองไว้ได้บ่ได้สะได้นี่ บ่ได้กองเพียงเนาะ กองใส่กันเลย มีแต่หมากแตงขาวเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ล้วนๆ นะ มาใส่ไม่ดูเกิบมาไว้
ป๊าด หมากแตงขาวล้วนๆ เลย เบิ่งมาชมนำกันเด้อ เอฟซีทุกคู่ทุกคนเนาะ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดี แม่พี่น้องเอ้ย บางแน่หมากแตงลานนะ ยังพอหาข้าง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สัตว์ว่างาม เพิ่นปลูกดกหนาเป็นหมากเป็นหน่วยดีรอ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เลยมาถ่ายทำอัปเดตแวะเวียนมาคือเก่าคือเดิม พ่อแม่พี่น้อง แม่จันดาบ้านนากันเนาะ โดย หลายเลยพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ทันได้เบิดสิ ยังบ่ทันได้เบิดสิทอง ยังบ่ทองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทั้งเบิดจักข้างบ่ เออ 10 ข้างพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นว่าเบิ่งแน่ ห้าข้างยังบ่ได้สุดเด้อพ่อแม่พี่น้อง ข้างที่สี่ยังบ่สุด แล้วจื่ออยู่เนาะน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ กลับไปข้างตัวนั้น ยังบ่ทันได้เก็บเลยพ่อแม่พี่น้อง ข้างที่ห้า มาถ่ายทำอัปเดตหมากแตงพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ มีแต่หมากงามหลายกว่าหมากขี้ร้ายเนาะ เป็นครั้งแรกเลยพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นปลูกหมากแตงปีนี้เนาะ ลูกหลานก็ได้ ยังบ่ได้เก็บจักเทื่อ ครั้งแรกเลยมื้อนี้นะ เป็นวันจันทร์เนาะพ่อแม่พี่น้อง วันที่ 8 มื้อนี้ เพิ่นปิดครั้งแรก ปกติก็แต่เก่าเพิ่นก็ไล่สองข้างสามข้างแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปิด มื้อนี้ก็เป็นครั้งแรกเลย ปิดเมือขายตลาดนัดมื้ออื่นบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าไผมีหมากแตง มีผัก มีหญ้า มีหยังก็ตามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขายได้ทุกอย่างเนาะ เพิ่นมีหมากแตงขายพ่อแม่พี่น้อง แม่จันดาบ้านนาก็ได้มาปิดช่วยหลาน มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อ ทักทายมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไผอยากได้หมากแตงเนาะ อยากกินหมากแตงขาว แตงกัวบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แตงขี้ไก่หั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง เพิ่น ลางคนก็สิฮ้องหมากแตงขี้ไก่ ลางคนก็สิฮ้องหมากแตงกัวแซงน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเมืองไทยหั้นน่ะเพิ่นบ่ได้ให้มันปะให้ใหญ่ส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้อยกว่านี้เนาะ แต่ส่ำนี้เพิ่นก็ยังว่ามันใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เมืองไทยเนาะ ส่ำนี้พ่อแม่พี่น้อง ถือเพิ่นก็ว่ามันใหญ่โพด อันนี้ก็ใบอันหมากสะบือเพิ่นก็ยังบ่หล่นพ่อแม่พี่น้อง ปิดนี่ก็ได้ยังบ่ได้แก่ดอก ยังอ่อนอยู่ ปกติส่ำนี้เนาะ เมืองไทยเพิ่นสิกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้ก็ได้ไปถ่ายทำอัปเดตกอหมากแตงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ติดตามรับชมแล้ว ถกแม่นห่ม นี่ก็สิได้ไปถ่ายทำอัปเดตอีกก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บนข้างๆเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ข้างพ่อแม่พี่น้อง สี่ข้างก็คือสิสุด นี่ สี่ข้าง ห้าข้างเนาะพ่อแม่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าข้าง พี่น้องเอ้ย หมากเพิ่นก็ได้ ไปทำก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ไปทำอัปเดตก่อน หาปืดหาเขี่ยเอาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แตงก็ได้ ใช่เด้ ไปทางใด ปุ้นเนาะ ข้างนั้น
นะแม่เฒ่าแม่ตัวนี้นะคักแม่
หือ
ข้างนี้น่ะขาวซัวอยู่เนี่ย
เออ ข้างนี้ยังบ่ชุด จะไปข้างนั้นได้บ่น่ะ
น้องบ่ชุดบ่ตัวนั้นน่ะ
ยังเด้ ตู้ทางนี้น่ะ มาทางน่ะ ทางพี่ <laughs> ที่เนาะยังยังอยู่ มาข้างใหม่อีกเลย
ลงแล้วเนาะอีนี่
เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่บักแตงนะ
แล้วก็ซัวอยู่ที่
เบิ่งแน่
มันปกน่ะ
อู้
อันจุ่มน้อยแนวมันก็
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยน่ะ ลูกปีโด ข้างนี่งามเนาะ หมากเนาะ หมากงามคัก
ตัวนี้นะ
ปิดเบิดเด้อ ปุ่มน้ำนี่ ข้างนี่นะ น่ะ อันปุ่มน้ำทางนี้
เออ เอาไว้ก่อน
แต่เอาหมงนี่ก็จะเต็มคู่แล้ว
เออ ค่อยๆ มาป้าสิปิด เออ เพื่อยังเชื่อมขาด
เพิ่นลงแล้ว
ลงข้างนะ
<laughs> ข้างทันได้จบ ไปทางใหม่เลยเนาะ นะ เลิศลายแล้ว หลานน้อยก็เหือเตะเหือเตนเนาะนะ แตงซอยป้า เอาไหมลูก ขึ้นที่คุฮะ เอาค่อยๆ นี่กู <laughs> หมาดบ่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวลูกละ แม่เฒ่าลงข้างแล้ว ลงข้างลงเดนแล้ว โอ้ยเนาะ ค่อยๆ ค่อย
ดีแซ่บจังเลยเนาะ
แซ่บเด้อซ้ำนี่ ใหญ่นี่ก็บ่เป็นตะกินแล้วเจ้า เฒ่า แตงน้อยเฮานี่มันต้องอันนี้ทำนี่อยู่แล้ว มันอ่อน
อยากเมือ
อยากเมือเลยลูก เพิ่นอยากเมือนำแม่เพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาแม่ลงมานะแม่ลงละ
แม่ไป นี่ข้าง
ตัวว่าสิลงมางมปลานะ
โอ้ย เว้าซื่อๆ ดอกนะ เว้าซื่อๆ
เมือนะฮะ อยากเมือ
อยากเมือนำแม่เนาะ ได้เติมแล้วเฮากองจุ่มใส่กัน เฮาบ่ได้สะวะ ไม่ได้หน่อยได้นี่ พอดีหกข้างเนาะ ว่าหกข้างได้ในใจนี่ บัดนี้ สี่ เออ
อันว่าโตอันบ่ได้ซักข้างข้างหนึ่งน้ำหมากขะยาคุดุคุดวดได้
หา
อันลองเบิ่งบ่ได้ซักข้างนะ
เพิ่นปล่อย
ของกูก็ยาวได้
ปล่อยไปเด้อเนาะ
ปล่อยไปแล้วบ่ได้สิปลูกห่างๆ แล้วก็เฮ็ดปล่อยไป
แม่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นงมไป ได้คือเห็นถือคุอยู่
เอาไปนี่
เออ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่
เอาไม่ได้ออกตัวแต่ว่าน้ำก็ว่า เฮ้ย บ่ได้โตนะ
น้ำลายเนาะ บ่ตี้แล้วบ่ อ้าว อันนี้ก็ มาถ่ายทำอัปเดตเนาะพ่อแม่พี่น้อง หมากแตงมื้อนี้ก็ได้สี่ข้าง ได้หกข้าง ได้หกข้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ยังเหลืออยู่สี่ข้างเนาะ เหลืออยู่สี่ข้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็ได้ถ่ายทำอัปเดตคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ตอนนี้ยังบ่ค่อยเป็นหมากหลายปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางนี้ เด้อ นี่เพิ่นบ่ได้ใส่ข้างเลย ปล่อยไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีหมากคือกันเนาะ ลูกขลวดอยู่ บ่ค่อยเห็นใบมัน ใบมันบังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บังหมากมันเนาะ โอ้ เด้อ แม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ สิลาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค่อยค่ำยามแลงแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าจั่งมาพบกันใหม่คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้แวะเวียนมาเก็บหมากแตงซอยหลานคือเก่าเนาะ เป็นหมากแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นครั้งแรกเลย ปิดวันนี้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปิดหมากแตงวันจันทร์ มื้อขายบ่คะ วันคานบ่อื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้มาถ่ายทำอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องเฮามาติดตามรับชมคือเก่าคือเดิม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาทุกครั้งเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอได้ถ่ายคลิปต่อไปเนาะ โดย วันนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ ผู้มาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอมกขอบใจ ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อ ผู้เข้ามาติดตามรับชมก็ได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่องแม่ใหญ่จันดาโดยมาตลอด บ่ให้ความโฆษณาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ขออยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุขเด้อ สุขกายสบายใจตลอดปีและตลอดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอฟซีทุกท่าน อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็เมื่อยหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปิดหมากแตงซอยหลานเนาะ เฮ้ย เมื่อยๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ข้างเนาะ อ่ะ วันนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องก่อน โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ กล่าวคำว่าสบายดี